นี่ลุงชินนี่อ้อยที่บอกว่า8 เดือนนี่นะ
ครับ
ปลูกเมื่อพฤษภาปีที่แล้ว
ครับ
โอ้โห นี่ตอนนี้นี่ถือว่าอายุเขาถ้าจะตัดก็ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วครับ
โอ้แล้วคิดว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองแปลงเห็นเนี่ยฝั่งนี้มันยังไงนะ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้อินทรีย์ครับ
เป็นอินทรีย์ที่บอกว่าใช้ปุ๋ยตาปลามังกรเนี่ยนะ
ครับ ปลาปลามกรครับ
แล้วฝั่งนี้ครับ
เคมีครับเคมีล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรปน
ล้วนๆเลย โอ้โหเทียบจากสภาพต้นแล้วมันเป็นยังไงครับลุงชินครับดู
เทียบจากสภาพต้นแล้วลำจะผิดกันครับ
ครับ ชัดเจนเลยใช่ไหม
ครับครับเคมีลำจะเล็กกว่า
โอ้ โอ้จะดูแบบแต่ว่ามันรู้สึกมันยาวเนาะมันสูงเนาะ
ครับ ครับ สูงครับ
โอ
แล้วปลายยอดจะสดกว่าครับ
้ ฮะ หมายถึงอินทรีย์ยังสดกว่าแต่ทางนี้ก็จะ
ครับ เคมีจะโทรมกว่า
โทรมกว่าแล้วโอ้โหแต่ดูเขาไม่ธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสมมติจะตัดมาดูสักต้นหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เอาลองดูดิ
เอาลำนี้ดีนะครับ
ลองดูมา ได้โอ้โหท่านผู้ชมครับ สดๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่โอ้โห
ลองดูเคมีไหมครับ
ขนาดนี้เลย เอาดูเคมีเอาตรงไหนดีเอานี้เหมือนกันเอา
นี่เลยครับ
โอ้โห เอาแล้ว
แตกต่างกันครับ
ท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวมาดูกันสิ นี่คือสดๆณเวลานี้ในไร่อ้อยของลุงชิน อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะอยู่ที่
หมู่บ้านเดิมก็หนองแก่เตื่อยครับ
หนองเกเตื่อย
แต่ปัจจุบันนี้เขาเรียกซอย2สายจัตวา
ซอย2สายจัตวาอยู่หมู่ 16
ครับ 16 อำเภอเมืองเหมือนกันครับตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพ
โอ้ ตำบลโคกตูมอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดลพบุรีโอ้โห
ครับ
นิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาต เปลื้องผ้ามันหน่อย <laughs> เปลื้องผ้ามันหน่อยโอ้นี่คือกาบเขาเนาะโอ้โหนี่
เคมีจะเปลือกเหนียวกว่าไหม
โอ้โอ้จะเหมือนหลุดยากกว่า
ครับเหนียวยากกว่า
จริงด้วยเนาะนี่เนี่ยนี่คือจุดสังเกตอ๋อนี่ไงจับเปาะหลุดเลยแต่เคมีนี่ยังนี่ติดยังเหลือโอ้มันจะเหนียวกว่า
ครับ เหนียวกว่า
โอ้โหเดี๋ยวขอโทษ อันนี้มัน ถ้าเป็นมวยนี่ห้ามชกกันนะ
ครับเสียเปรียบ
มัน <laughs> ขนาดนี้เลย
ครับเคมีเสียเปรียบ
โอ้นี่คือเจ้าของแปลงบอกเองเลย
ครับ
รู้ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
โอ้แล้วจากนี้ไปขอโทษฝั่งนี้จะหันกลับมาใช้อินทรีย์บ้างไหมเนี่ย
ก็น่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
น่าจะเปลี่ยนแล้วเนาะเพราะเห็นอย่างนี้แล้ว
ครับ ครับ
น้ำหนักต่างกันแน่
ครับ
โอ้โหนี่ อย่างที่บอกมวยนี่เหมือนมวยคนละรุ่นเลยเนาะ
ครับ
โอ้นี่ปลูกพร้อมกันอายุเท่ากัน
พร้อมกัน
ถ้าจะตัดก็ตัดพร้อมกัน
ครับแต่ตอนนี้ก็รอความหวานหน่อย
อ๋อก็อาจจะสักเดือน
ครับเดือน
หนึ่งเนาะ
ถ้าชนไปอ่ะความหวานจะสูงสุด
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อีตอนนี้ประมาณ10ถ้าประมาณมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ11 12ยันถึง13
ขนาดนั้นเลย
ครับ
โอ้ลุงชินอยากบอกอะไรกับพี่น้องเราบ้างครับ
ก็อยากจะให้ใช้ปุ๋ยปลากามกรอินทรีย์นะครับ เพราะดินจะไม่เสียครับถึงมันช้าหน่อยก็ ดีกว่าครับ
คือวัดกันที่ผลผลิตแบบนี้
ครับครับ
ฟ้องด้วยภาพแบบนี้เลย
ครับ
เห็นกันจะๆอย่างที่ลุงชินพูดถึงว่าความเขียวความสด
ครับ ครับ
แตกต่างกันเลย
ครับ
นะฮะอันนี้เรียกว่าเราไม่ได้มาสร้างภาพไม่ได้มาอะไรนี่ของจริงทั้งหมด
ใช่ครับ
ดินก็ต่างกัน
ครับ
โอ้โหดีใจไหมครับที่เจอสิ่งดีๆแบบนี้
ก็ดีใจ
นะ
ครับ
เอาละครับเราเก็บความดีใจอย่างนี้ไว้อ่ะวันนี้ขออนุญาตเดี๋ยววางอันนี้ไว้ก่อนนะครับมา
ครับ ครับ ครับ
ทางรายการเซียนเกษตรเราก็มีของที่ระลึกนะครับนะก็คือปกติแล้วลุงชินใช้ปลาตัวใหญ่50 โลเนาะ
ครับ ครับปลา 50 โล
วันนี้เรามีปลาตัวน้อย
ครับ
เอาออกมาตรงนี้เพื่อให้เกษตรกรที่อาจจะมีที่แปลงเล็กแปลงน้อยหรือคนที่เขายังไม่เชื่อว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรดีจริง
ครับ
เราก็เลยใส่เป็น ถุงละ5กิโลกรัม
ครับ
นะครับย่อส่วนลงมาเนาะอ้าวเจ้าหน้าที่มา ขอมาหน่อยนี่มาแล้วปลาตัวน้อยขอบคุณครับนี่นะนี่แหละครับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรตัวน้อยนะตัวเล็กลงเหลือ5กิโลเผื่อ
ครับ
ชาวบ้านที่เขาปลูกไม้กระถางไม้มงคลอยากจะไปลองใส่ดูก่อนเนาะขอให้ลุงจินประสบความสำเร็จแล้วก็ช่วยกันพลิกฟื้นผืนแผ่นดินเหมือนได้ช่วยกันตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเนาะขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
กับรายการเซียนเกษตร แต่ละช่วงแต่ละตอนแต่ละข้อมูล ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นครับลุงชัยพยายามจะนำพาสิ่งดีๆอย่างนี้มาฝากพี่น้องเกษตรกรอยู่เป็นประจำดังนั้นแล้วหากวันนี้ท่านเป็นผู้หนึ่งครับที่อยู่ในภาคการเกษตรแต่ยังต้องการจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมต้องการศึกษาต้องการที่จะขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนอย่างหนึ่งอย่างใด ลองติดตามดูครับ สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าวันนี้หลายต่อหลายท่านครับต้องการจะสร้างงานสร้างอาชีพหลายต่อหลายท่านบอกว่าวันนี้อยากจะมีอาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานส่งต่อไปเป็นมรดกตกทอดได้ อาชีพเรื่องการค้าขายทางเรื่องของการเกษตรอันนี้แน่นอนเลย แต่ว่าเราบอกว่าการเปิดศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ลุงชัยอยากแนะนำง่ายๆเลยครับ1หมู่บ้าน1จุดจำหน่ายลงปุ๋ย1ตันเท่านั้นเอง เราสามารถให้ท่านเป็นศูนย์จำหน่ายได้เรียบร้อยและไม่มีคู่แข่งในพื้นที่นั้น เราให้โอกาสเพียง1ท่าน1พื้นที่1หมู่บ้านเท่านั้นรีบติดต่อกลับเข้ามานะครับแต่หลายท่านก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ เงินทองมันฝืดเคืองเหลือเกินจะนำเอาปุ๋ยซีตราปามังกรมาลงได้อย่างไรไม่มีสตังค์จะไปจ่าย เราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับรีบติดต่อกลับเข้ามา เรามีแหล่งทุนรอรับสิ่งที่ท่านต้องการจะทำอยู่แล้วครับเพราะนั้นโอกาสอย่างนี้มีไม่มากนัก1จุด1หมู่บ้าน1ศูนย์เท่านั้น รีบโทรเข้ามาโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ